ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะในโค้งสุดท้ายนะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ วันนี้แอดก็จะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะความฝันของปู่ขอนแก่นนะคะ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมาความฝันของปู่ไม่เข้านะคะแต่ว่าใกล้เคียงนะคะเพราะว่าปู่ให้สองศูนย์นะคะสองตัวล่างออกสามศูนย์นะคะท่านผู้ชมเนาะก็เฉียดฉิวจริงๆนะคะน่าเสียดายมากๆนะคะ ถ้าใครซื้อขึ้นซื้อลงนะคะก็คงจะโชคดีไปกับความฝันของปู่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะงวดนี้ยังคงมีหวังเสมอนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่างวดนี้ได้ข่าวว่าปู่ฝันดีนะคะและก็พร้อมที่จะมาเล่าความฝันแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังกันนะคะ แล้วก็ให้ช่วยกันตีความฝันของปู่นะคะว่าจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะเผื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะตีได้แม่นกว่านะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับปู่พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เออเจริญพรเจริญพร ว่า
ค่ะ
โอ้ หวยก็ถูกยากถูกเย็นนะออกแต่ตัวเก่าอย่าบองเนาะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะปู่ซื้อไม่ถูกเลยปู่ถ้าออกแบบนี้นะ
โอ้ใคร ใครจะซื้อก็ซื้อสองสี่หกสองหกสี่ก็ซื้อมันไปออกอยู่ข้างหน้าแล้ววันนี้เลขหน้ารางวัลที่หนึ่งนั่น
อ๋อ
ก็ไปซื้อหกสองกับซื้อสี่สองวันที่ผ่านมาเอ้าก็มาออกเจ็ดสองอีกละ
ค่ะ เสียดายนะปู่
คนบ้านหลวงปู่คนบ้านหลวงปู่เยอะแยะ ไม่มีใครถูกหวยข้างบนสักคน
ค่ะทางนี้ก็ไม่ค่อยมีคนถูกหรอกปู่
ไม่ถูกสักคนเนี่ย เออโอ้มันออกแบบนี้ใครจะถูกเนาะ
อ๋อใช่ค่ะปู่
คนถูกก็ คนถูกก็เก่งแล้วหลวงปู่ว่าเนาะ
ออกแต่ตัวเก่าตัวเดิมๆเนาะ
แต่ว่ามันจะ มันก็จะมีน้อยอยู่คนถูกหวยถูกหวยข้างบนมันจะมีน้อยละแต่อาจจะมีแต่ว่าอาจจะไม่ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่า
ค่ะ
หลวงปู่ว่าจะมีสองอยู่ซื้อหกสองอะไรมันก็ออกเจ็ดสองมันก็ไม่
อืม
ก็ใกล้เคียงเฉยๆซื้อตามอายุแม่แหละโยมแม่นะอายุ
ค่ะ
แกเสียแกอายุหกสิบสองปี
อ๋อ
เออแกก็เลยมาบอกหลวงปู่ว่าบอกซื้อสี่สองหลวงปู่ก็ซื้อสี่สองกับหกสองนั่นแหละ
ค่ะค่ะ
มันก็ไม่ถูกมันก็ใกล้เคียงแต้มเดียว
แล้วก็ที่ปู่ให้สองศูนย์ด้วยเนาะปู่เนาะ
ก็ คิด อืมมันก็สองศูนย์มันก็
มันออกสามศูนย์นะ
แกก็เผื่อเผื่อเผื่อไว้เผื่อมันเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีสองผมที่ตัวสองมันมีสองจริงๆแหละแต่ว่ามันก็ไม่หนักเจ็ดสองตัวเก่ามันก็ไม่
ค่ะ ไม่เป็นไรหรอกปู่งวดนี้เอาใหม่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ฝันอยู่ เออมันก็ ไม่อยากให้โยมหลายตัวหรอกปู่ฝันนิดหน่อยก็ให้ตัวสองตัวแค่นั้นแหละอ่าถ้าเป็นหวยจริงก็ถูกนะแล้วบุญวาสนาเนาะ
<laughs> ค่ะค่ะดีเลยเจ้าค่ะ ค่ะค่ะปู่ฝันแล้วใช่ไหมคะปู่
ฝันมาฝันวันพระวันพระแปดค่ำวันพระน้อยวันศีลน้อยน่ะนะ
อ๋อ ค่ะปู่
ฝันอะไร ฝันไปหลวงปู่ก็ฝันไป เห็นไอ้ ปลาปลาเนี่ย เออฝนตกนั่นแหละ
อ๋อ
ปลามันขึ้นนั่นแหละปลามันขึ้นตาม ทางลาดยาง
อ๋อ
เต็มอยู่ปลานั่นน่ะมีแต่ปลาดุกกับปลาช่อน
ค่ะ ค่ะปู่
ตัวเท่าแขนเรานี่แหละ หลวงปู่ก็เดินไปไปเห็นปลาก็เลย
อืม
เอา ทีแรกอะไปไม่มีอะไรใส่หรอกเดินไปนั่นน่ะ
ค่ะ
เดินไปกับตัวเปล่านั่นเห็นปลาดุกกับปลาช่อนเต็มไอ้ทางลาดยางมันตัวตัวใหญ่ๆก็เลยโอ้จับจับ
โอ้
พอดีก็เลยไปเจอเด็กน้อยน่ะนะเด็กน้อยอนุบาลนี่แหละประมาณอนุบาลน่ะสี่ห้าคนมันก็เลยเดินมามันก็เลยกระสอบ ถุงปุ๋ยมาให้
อ๋อค่ะค่ะปู่
กระสอบเออกระสอบกระสอบถุงปุ๋ยมาให้ มันบัวเลยก็จับ พอจับปลาช่อนมันก็ไม่ตายหรอกจับตัวนั้นใส่ได้ถุงปุ๋ยจับปลาดุกก็ใส่
อืม จับใส่ถุงปุ๋ยเต็มไหมคะปู่
เอาเข้าโยน เข้า ถุงปุ๋ยนั่นแหละจับตัวนั้นใส่จับตัวนี้ใส่นี่จะตั้งกับปลาดุก
อ๋อ
เด็กน้อยก็ยืนดูอยู่นั่นแหละมันถามมันอยู่ว่าพวกมึงได้ไหมหลวงปู่ถามมันว่ามันได้อยู่แต่มันมันได้ไม่เยอะมันว่า
อ๋อค่ะ
หลวงปู่ก็เลยว่าเออมันมึงได้หลวงปู่จะจับไปปล่อยสระในวัดเนี่ยหลวงปู่ว่าอย่างเงี้ยมันเยอะเกินไปปลาช่อนตัวเท่าแขนเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะปู่
กับปลาดุก ยัดลงในในกระสอบปุ๋ยยัดลงไป ปลาดุกก็อยู่ในนั่นปลาช่อนก็อยู่ในนั่นแหละ อ้าว คิดเป็นน้ำหนักอะเกือบถึงห้าสิบกิโลนั่นแหละแต่เป็นคิดน้ำหนักกันครึ่งถุงปุ๋ยนั่นแหละมันตัวใหญ่นะ
โอ้ ค่ะค่ะปู่
เออครึ่งถุงปุ๋ยประมาณเออได้เยอะอยู่
โอ้ยสงสัยจะโชคดีละมั้งปู่งวดนี้
เออแต่เอาไปปล่อยวัด เด็กมันก็ไม่ขอหรอกเด็กมันก็ไม่ขอหรอกมันยืนดูอยู่เด็กสี่ห้าคนมันยืนดูใกล้ๆหลวงปู่แหละ
ค่ะ ค่ะปู่
แต่ก็ ไม่ได้ขอเลยว่าเอาไปปล่อยในสระวัดสระวัดป่าสระใหญ่หลวงปู่จะไปปล่อยในนี่แหละไม่ ไม่เอาไปกินหลวงปู่จะเอาไปกินเลยไม่เอาไปกินหรอกหลวงปู่จะเอาไปปล่อย
ค่ะ
ในในสระเนี่ยในวัดเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย รู้สึกตัวขึ้นมาเอ้า นึกว่ามันปลาจริงๆตอนเช้าก็ไปบิณฑบาต
อ๋อ ค่ะ
ก็ไม่ได้ปลาช่อนจริงๆอ่ะเดี๋ยวลองตัวหนึ่ง
อ๋อได้มายังไงคะปู่
มันมันขึ้นจากจากบ่อเขามันอยู่ทางลาดยางพอดีหลวงปู่ก็เดินไปบิณฑบาตตอนเช้ากันไปเจอปลาช่อนเอา
โอ้ยฝัน
ฝันได้ปลาก็ได้ปลาจริง
ฝันเป็นจริงเลยเนาะปู่เนาะฝันว่า
จับ แล้วก็ไปไปก็เลย
ได้ปลาได้ปลาจริงๆอ่ะ
ไปจับ มีปลาช่อนตัวนึงมันอยู่ทางลาดยางกลัวรถมาเหยียบหลวงปู่เลยไอ้เขาเลยบอกว่าอาจารย์เอาปลามาจากไหนอันนี้อยู่ในทางลาดยางเนาะ มันออกจากสระนี่แหละมันว่าก็เลยเอาไปปล่อยในสระในบ่อเขาเหมือนเดิมนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ
นาเขาติดทางลาดยาง
ค่ะค่ะ
สระเขานั่น หลวงปู่เลยไปโยนลงนั่นแหละตัวตัวเท่าแขนนี่แหละ
ปู่ โอ้ <laughs>
เอ้า ฝัน
ค่ะ
ได้ปลาก็ได้ปลาจริงๆแต่มัน
โอ้ยก็ถือว่า ฝันเป็นจริงเลยเนาะปู่เนาะ
เกือบตายแล้วปลาช่อนตัวนั้นถ้าไปโยนลงเขาดีมันดีใจเนาะเออ
ค่ะ
ถ้าคนเจอคนก็เอาเลยโยนลองเอาไปกินนั่นแหละแต่ตัวมันเท่าแขนเนี่ยตัวนั้นน่ะปลาช่อนตัวนั้นน่ะ
ค่ะ
อืมหลวงปู่เห็นพอดีตอนเช้า
อืม
ก็ฝันว่า คุยกับโยมไปคุยไปคุยไปมองไปเห็นดินก็แง่แง่กูทางลาดยางโอ้ปลาแน่ๆเดินไปใกล้กับปลาช่อนก็จับเอาไปโยนในบ่อเขาเดิมเลย ฝันแบบนี้แหละโยมเราเมื่อคืนมันมันพระเนี่ยมันไม่ได้ฝันยาวไม่ได้ฝัน ไม่รู้จะแปลยังไงก็เลยเออปลาดุกก็แปลเป็นแปด
ค่ะแต่ ปลาก็เป็ดเนาะปู่เนาะ
หรือปลาช่อน ปลาช่อนก็ ถ้าคนทางอื่นอาจจะเป็นเจ็ดนะมันไม่เจ็ดนะ
อ๋อค่ะ ตีเป็นแปดเจ็ดใช่ไหมคะปู่
มีเจ็ดบางคนก็แปลเป็นเจ็ดนะปลาช่อนนะก็เจ็ดจับโยนใส่เออจับโยนในลงในถุงเดียวกันนั่นแหละ
อ๋อ
ถุงปุ๋ยปากกว้างๆอะไรถุงกระสอบปุ๋ยบ้านเราเนี่ยโยนปู่ก็โยนลงโยนลง เออ
ค่ะ
มีตัวเท่าแขน
อืม
เต็มเกือบเต็มถุงปุ๋ยอ่ะ
อ๋อ
จับได้อยู่แต่ในนั่นอ่ะแต่ปลามันก็ไม่ไม่ตายทุกตัวหรอกมันก็ไม่ดิ้นจับง่ายๆมือจับเอาแล้วก็โยนลงมือจับเอา มันเยอะแต่เต็มทางลาดยางอยู่แต่ปลาช่อนกับปลาดุก
อืมก็ถือว่าฝันดีเลยเนาะปู่สงสัยงวดนี้จะโชคดีละมั้งปู่ถ้า
แต่
ถ้าฝันว่าจับปลาได้เยอะอ่ะ
ฝันดีฝันฝัน ฝันนั่นฝันดีอยู่ไอ้ยมรองฝันดีอยู่
ค่ะ
ฝันดีมันก็ฝันว่าไหนมันก็ดีๆอยู่ฝันมันมันไม่ได้ไปฝันเรื่องแปลกแหวกแนวอะไรฝันไปก็
อ๋อ
อืมนิมิตไปฝันไปก็ฝันดีๆอยู่จะเป็นหวยหรือเป็นหวยไม่ไม่รู้เหมือนกันอืมดูฝันแบบนั้นเอ๊ะมันจะเป็นหวยไหม
ค่ะปู่
มีแปดมีเจ็ดไหมแบบนั้นคิดไปแบบนี้
ค่ะปลาก็แปดจับก็เจ็ดเนาะปู่เนาะ
คิดจะเป็นเออ ปลาดุกก็แปดปลาช่อนก็เจ็ดหรือจะเป็นแปดเจ็ด
ก็ไม่แน่ค่ะปู่
มันจะตีเจ็ดแปดไปแบบนั้น มันก็
อ๋อ
ยังไงล่ะไม่รู้จะแปลยังไงเนาะ มือหลวงปู่ก็เอามือมือข้างซ้ายนี่จับถุงปุ๋ยไว้มือข้างขวาขวานี่ไปจับปลา
มือ ก็เลขห้าด้วยไหมเนาะปู่จะมีห้าไหมเนาะ
ก็ไม่รู้ก็แปดห้าตัวนึงอ่ะเอาหลวงปู่เลยให้แปดห้ากับแปดเจ็ดนั่นแหละสองตัวนั่น
อ๋อ อ๋อคืออันนี้ปู่แปลให้แปดห้ากับแปดเจ็ดเนาะ
เออใครจะวิ่งก็วิ่งแปดกับเจ็ดนะข้างบน
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ถ้าชอบวิ่งไว้บนนั่นแต่เป็นมันเพราะว่ามันอยู่ข้างบนเพราะว่ามัน ทางลาดยางมันสูงนะโยนอมันมันมันอยู่บนทางลาดยางเนาะปลาเนาะ
ค่ะ
มันมันมัน มันอยู่ตามทางลาดยางน่ะปลาดุกกับปลาช่อนมันอยู่ตามทางลาดยางคิดว่ามันจะเป็นอยู่บนเพราะมัน
อืมหรือว่ามันจะมา ขึ้นบนมั้งปู่
มันไม่ได้อยู่ในน้ำมันไม่ได้อยู่ในน้ำ
ค่ะ
มันไม่อยู่ในน้ำ แต่มันมีเด็กมันมีเด็กมายืนอยู่ข้างหลวงปู่เนี่ยเด็กสี่ห้าคนนะเด็กพวกนั้นไหมก็ไม่รู้นะไม่ได้ดูไม่ได้
อืม อืม
เด็กคือว่าพวกที่มาบอกหวยหลวงปู่อยู่เรื่อยมันยืนอยู่ข้างหลวงปู่น่ะประมาณอนุบาลนั่นแหละ
ค่ะ
ไม่ใหญ่ไม่ อนุบาลหนึ่งนี่แหละประมาณนั้นแหละ
เด็กคือเลขหนึ่งเนาะ
เด็กผู้ชายหมด เด็กผู้
หนึ่งห้าไหมเนาะปู่ <laughs> ยิ่งตีก็ยิ่งหลายตัวเลยเนาะปู่เนาะ
อืม อืมมันเป็นเด็กที่จะเป็นไม่รู้มันจะเป็นแปดหนึ่งนะมันเป็นหลายตัวแล้วแต่โยมญาติโยมจะแปลไปหลวงปู่ก็ไม่รู้จะแปลยังไงฝันก็มัน
อืม ค่ะ
มันจะเป็นหวยไม่เป็นหวยก็ไม่รู้ล่ะไม่รับประกันหรอกหลวงปู่ไม่เคยรับประกันว่ามันจะเป็นหวย
เป็นหวยนั่นแหละปู่ถ้าเราตีเป็นเนาะไม่จะเป็นหวยนั่นแหละ
แต่ว่า เออ แต่ว่ามันหลวงปู่ถ้าถ้าถ้าแต่ซื้อก็จะ ถ้าใครชอบวิ่งก็วิ่งเจ็ดกับแปดนะข้างบนหลวงปู่ว่าคิดว่าจะถูกอยู่เพราะว่ามัน
ค่ะ
มันจับได้เนาะมันมันมันจับใส่จับใส่ในสอบกระสอบถุงปุ๋ยเอาจับมือเดียวหรอกเอามือหนึ่งไปจับเอาจับมือเดียว
ค่ะ อืม
จริงกับปลาเนี่ยเราไปปลาช่อนปลาดุกตัวเท่าแขนเราไปจับมือเดียวมันไม่อยู่หรอกจำลอง
ค่ะ
อืม
ถ้าสามตัวตีเป็นตัวไหนเนาะปู่
จับมือ เดียวไม่ไม่ไม่ได้อยู่แล้วจับ อืม จับมันก็จับง่ายแต่ละตัวมันจับปั๊บมันจะกำไว้กำคอมันก็โยนลงกระสอบถุงปุ๋ยไปจับปลาดุกเงี้ยงมันมีมันก็ไม่ปักมันจับหัวมันก็โยนใส่ แต่ความเป็นจริงแล้วเราไปจับมือเดียวไม่ได้หรอกปลาดุก มันมีเงี้ยง <coughs> มันจับไม่อยู่หรอกปลาดุก แต่หลวงปู่จับได้จับได้จับปั๊บก็โยนใส่จับปั๊บก็โยนใส่แบบนี้ โยนใส่ในกระสอบ กระสอบ ไอ้ปุ๋งปุ๋ยนั่นแหละ อืมมันก็เป็นอะไรมัน
ค่ะปู่
มันก็รวมกันอยู่นั่นแหละว่าปลาดุกกับปลาช่อนมันก็รวมกันอยู่นั่น
อ๋อ
หรือว่าปลาหรือว่ามันจะเป็น แต่ปากถุงปุ๋ยมันก็กลมๆนะพูดถึง
ค่ะ
เออ แหละถ้าใครจะตีเป็นแปดศูนย์เจ็ดศูนย์แบบนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่ามันเอออาจจะเป็นเจ็ดศูนย์แปดศูนย์แบบนี้ก็ได้เพราะว่ามันแปลปากถุงปุ๋ยมันก็กลมๆจับปลาโยนลงไปจับปลาโยนลงไปแบบนี้ปลาดุกกับปลาช่อน
อ๋อ ค่ะเจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์ด้วยเนาะปู่เนาะ
ลักษณะแบบนี้แหละประมาณจะ อืมหลวงปู่ก็เลยว่า
อันนี้คือกันกันไว้เนาะปู่เนาะ
มันเป็น เจ็ดศูนย์ก็ได้เพราะว่าปลาปลาปลาช่อนก็เป็นเจ็ดเนาะเออแปดศูนย์แปดศูนย์ก็ได้เพราะว่าเป็น
ค่ะ
มันเป็นปากปากถุงปุ๋ยมันเป็นกลมๆเนาะ
อืมค่ะปู่
เออถ้าแปลเป็นหวย อืม ไม่รู้จะแปลยังไงโยนลองฝันแบบนั้นจะ
ตัว ค่ะตัวกันก็จะมีเจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์เนาะปู่เนาะ อันนี้คือตัวเน้นของปู่คือแปดเจ็ดกับแปดห้านะคะปู่
เออ เพราะว่าปาก ถุงปุ๋ยมันกลมๆ อืม
ตัวเน้นเนาะ
นั่นแหละแต่ไม่รู้จะแปลถูกไหม ไม่ไม่ไม่หลวงปู่ไม่เน้นหรอกเพราะว่ามันเน้นมันเน้นยากมันมันแปลแบบยากด้วยมัน
น่าจะ อ๋อ ไม่เน้นบ่ปู่
ไม่ไม่ถึงกับแปลยากหรอกแต่เน้นมัน อืมไม่รู้จะเน้นยังไง
ก็เน้นแปดเจ็ดกับแปดห้านี่แหละปู่
เน้นเน้นเนี่ย
แต่
เออแปดเจ็ดกับแปดห้ากับถ้าเจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์ก็เป็นตัวรองอะไรแบบนี้
ค่ะค่ะแต่ว่าถ้าแอดตีสามตัวแอดก็จะตีเจ็ดแปดห้าค่ะปู่
แปดเจ็ดกับแปด
สามตัวเจ็ดแปดห้าเนาะ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะตีเอาเนาะปู่เนาะ
เพราะว่ามันไปรวมกันอยู่ในถุงปลาสอง เออ
ค่ะ
แล้วแต่ เอฟ ซี จะแปลจะแปลหลวงปู่ก็แปล
ค่ะช่วยกันแปลเนาะ
มันจะเป็นหวยไม่เป็นหวยหลวงปู่ไม่รับประกันหรอกแต่ว่ามัน
อืม
แล้วแต่บุญวาสนาเนาะ
ค่ะปู่
เออหลวงปู่ก็มัน มันมันกับบุญวาสนาบางทีเราแปลไปมั่วๆมันก็ถูกหรอกบางทีก็เราฝันเองก็ถูกก็ก็ถูกก็มี
ค่ะปู่
อืม แต่ไม่รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์สองล้านเปอร์เซ็นต์หลวงปู่ไม่รับประกันหรอกกลัวมันมันถูก
อืม ค่ะค่ะ
กลัวมันไม่ใช่อะไรแบบนี้หลวงปู่ความฝันนะญาติโยมฟังเฉยๆมันจะเป็นหวยหรือเป็นหวยไม่รู้ล่ะ
อ๋อ ค่ะ
ไม่ไม่ไม่รับประกัน แต่หวยแปดศูนย์เนี่ย มัน
อืม
เคยออกข้างล่างเนาะโยมลองเนาะ
ค่ะแปดศูนย์เอส
ที่
เคยเคยถูกค่ะช่วงนั้นนะปู่
ที่ ที่หลวงปู่ว่าฝันว่าปลวกกัดแขนตัวเองมันวิ่งในลงไปในรูเนาะที่หลวงปู่ไม่ถูก
อ๋อ ใช่ใช่ช่วงนั้นมันออกแปดศูนย์หรือศูนย์แปดนี่แหละเนาะปู่
ออกแปดศูนย์ข้างล่าง
อ๋อ
หลวงปู่ไปซื้อแปดศูนย์ข้างบน
อ๋อ <laughs> ค่ะค่ะปู่
มันไม่ถูกหรอกข้างล่าง มันไม่ถูก มันฝันได้อยู่แต่ตัวเองซื้อไม่ถูกเองนะ
อ๋อค่ะ
ก็เลย โอ้ยไม่ถูก วันนี้ก็ฝันแบบนั้นแหละ
ค่ะ
ญาติโยมพิจารณาหลวงปู่ก็ฝันตามพูดให้ฟังตามความฝันนั่นแหละ
ค่ะเจ้าค่ะ
จะใช่หวยไม่ใช่หวยก็ไม่รับประกันหรอก
ค่ะ
ถ้าฝันเป็นแบบนั้นไปตรงของใครไม่ตรงหวยใครก็ไม่รู้ล่ะหลวงปู่ก็ฝันแบบนั้นก็เลยฝันวันพระก็เลยพูดให้ฟังญาติโยมฟัง
อืม ค่ะ
ถ้ามันบุญบุญวาสนาจริงก็ถูกกันเนาะเอออยากให้ญาติโยมถูกทุกคนนะขนาดหลวงปู่ก็ซื้อ
ค่ะปู่
ไม่ถูกลองตีฝันได้ก็ซื้อไม่ถูกบางที
ค่ะใช่ค่ะ
มันก็ขึ้นกับบุญเออมันกับบุญวาสนาเหมือนกันบางทีก็
ค่ะ
เออให้พิจารณาเอาให้มีสติหลวงปู่ว่าทำอะไรก็ไม่มีสติถ้าเราไม่มีสติมันก็ ให้ญาติโยมทุกคนน่ะพิจารณา
ค่ะ
เออ ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนละมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเออ
เจ้าค่ะปู่
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกท่านทุกคนนั่นแหละให้ร่ำให้รวยมีเงินมีทอง
ค่ะ
เด้อ
ค่ะสาธุเจ้าค่ะปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
ค่ะขอบคุณปู่มากเจ้าค่ะนมัสการเจ้าค่ะ